สินค้าที่ราคาถูกที่สุดในแบรนด์ แต่ผลตอบรับ นู่นค่ะ ทะลุทะลุทะลวงประเทศออกนอกประเทศไปแล้วนะคะ ทะลุทะลวงโลกไปแล้วตัวนี้นะคะ เป็นสบู่สครับถั่วดาวอินคาที่เราทำมาเป็นเจ้าเดียวแล้วเจ้าแรกในโลกไม่มีใครก๊อปปี้เราได้เลย เรากล้าบอกเลยว่าตัวนี้ไม่มีใครก๊อปปี้เราได้ ตอนนี้สินค้าเราที่ถูกก๊อปปี้ก็จะมีอ่าก้อนสมุนไพรเก้าชนิดนะคะ แล้วก็น้ำแร่แล้วก็ชานะคะ แต่ก๊อปเราก็ไม่มีทางได้เหมือนเราล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่าสินค้านี้เราคิดมาด้วยหัวเราเอง โดยที่เราไม่ได้ให้โรงงานคิดให้เรานะคะ สินค้าพี่พรทุกตัวถูกก๊อปยากเพราะอะไร เพราะพี่พรคิดเองไม่ได้ให้ไม่ได้เอาสูตรโรงงานเลย แล้วไม่ได้ให้โรงงานคิดสูตรให้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยก๊อปยาก เพราะฉะนั้นของก๊อปไม่มีทางเหมือนของเรา คุณใช้ของก๊อปแล้วแพ้ อันนี้เราก็ช่วยไม่ได้นะคะ สินค้านพเก้าของจริงต้องมีโลโก้เลขเก้าและมีใบไม้เท่านั้นจำไว้นะคะ ตัวนี้สครับถั่วดาวอินคานะคะ ช่วยในเรื่องฝ้านะคะ พี่พรเป็นฝ้าเลือดนะคะ ถูทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีได้เลย สอง นาที สาม นาที ห้า นาที ทิ้งไว้นะคะ แล้วล้างออกหน้าจะขาวฝ้าจะจางนะคะ ช่วยเรื่องสิวฝ้าแต่กระพี่พรจะไม่ค่อยพูดถึงเพราะกระรักษายาก พี่พรไม่อยากโกหกใครนะคะ ใครที่กระจางพี่พรดีใจด้วย แต่พี่พรจะไม่เคยบอกเลยว่าช่วยเรื่องกระนะคะ แต่ถ้าจางลงพี่พรก็ดีใจด้วย แต่ถ้าเรื่องสิวฝ้าเอาอยู่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แค่นี้ค่ะ ไม่พูดเยอะ เอ้ย ลืมพูดไปว่าไปนิวยอร์ก Fashion Week เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นางแบบนะคะ แล้วก็ให้แขกกิติ